มีผู้บริหารเป็นใคร มีโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง โครงสร้างการเป็นเจ้าของเล็กๆน้อยๆเปิดดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับทำให้เราสามารถทราบข้อมูลข้อมูลเบื้องต้น หรือแม้กระทั่งเขาจะโพสต์ตำแหน่งงานไว้ในนั้น นะครับ ได้เช่นกัน โอเคครับ มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ย มีคำถามไหมครับ สามารถถามได้เลยนะครับ กดไมค์สามารถถามได้เลยนะครับ เอ่อมันจะมีประเด็นอีกนิดนึงนะครับ มีประเด็นอีกนิดนึง เวลาเราไปสัมภาษณ์นะครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ อยากรู้แต่ไม่อยากถาม เรามาถามนอกรอบ อันนี้ เอช อาร์ จะไม่ชอบ นะ เอช อาร์ จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เขาจะดูแล้วว่า เอ๊ะทำไมเราไม่มีไม่ไม่ไม่มีความกล้าถามหรือเปล่า หรือเรามีอะไรเราขี้อายเกินไปไหมนะครับบางตำแหน่ง ความขี้อายก็ไม่ได้รับการจ้างงานนะครับ อันนี้แบบผู้ปกครองโหดนั่นหมายความว่าการที่เราอยากรู้แต่เราไม่อยากถามเพราะอายเราเขิน หลายๆคนถูกปฏิเสธงาน เพราะ เพราะว่าอะไร เพราะไปอยู่หน้างานจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเขินเราจะอายไม่ได้ นะ เวลาเราไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเราต้อง เราเราเราจะต้อง active นะครับเราจะต้องแสดงความกระตือรือร้นออกมาในงาน นะครับ เราอยากรู้เราก็ถาม แต่คำถามนั้นก็ต้องเป็นคำถามที่ไม่ที่ไม่ใช่เชิง negative เป็นคำถามเชิงพัฒนา นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คำถามที่ผมเพิ่งพูดไปสักเมื่อกี้เนี่ยแต่ถามเรื่องเดียวกัน แต่ในห้องไม่ถามแล้วมาถามนอกรอบ อย่างเงี้ย อันเนี้ย เอช อาร์ ไม่ชอบ งงไหมนั่นหมายความว่าเหมือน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 เคยเจอไหมว่า เราอยู่ในที่ประชุมกัน คุยกับเพื่อนทำงานกลุ่มกัน มีใครเสนอความคิดเห็นไหมนะครับ เงียบทุกคนเงียบ ทุกคนเงียบ พอเสร็จประชุมเสร็จปุ๊บมาถามนอกรอบเฮ้ยสรุปว่ายังไงวะ อย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเฮ้ยอาจารย์เขาพูดว่ายังไง เอ้ยเพื่อนคนนี้พูดว่ายังไง แล้วก็แชทไปทีหลัง อย่างเงี้ย อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้ไม่เอา ฉะนั้นเนี่ยเราถ้ามีคำถามเราก็พูดได้เลยนะครับ พูดได้เลย แสดงความเป็นตัวตนของเราออกมานะครับ แล้วก็ความใคร่รู้ความอยากรู้นะครับ แล้วบางทีเนี่ยเราอยากรู้อะไรเราก็ถามเขาตรงๆได้นะครับ ตอนนี้มีใครครับมีใครมีถามคำถามเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวอะไรประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวจะเราจะได้ move on เนาะไปต่อนะครับ อยากดูไหมวิดีโอเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันสักนิดนึงไหมครับ อาจารย์เชิญครับ
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีคำถามจากนิสิตนะครับ แต่ตัวเองเคยได้รับ คำถามมาจากนิสิตนะครับ มักจะถามว่าเกรดครับอาจารย์ เกรดอ่ะเขาดูไหมอาจารย์ หนูแบบเกรดสองกว่าๆหนูจะสู้เพื่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้ฮะอยากให้อาจารย์มุมมองของอาจารย์คิดว่ายังไงครับ เรื่องเกรดครับ
เอาตรงๆไหมครับ เอาแบบไม่โลกสวยนะ ดูครับ <laughs> ดู แต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่สำคัญที่สุด นะครับ ถามว่า เอช อาร์ ดูไหมดูครับ ขอพูดโหดๆเลยนะ ดูเกรด ดูมหาลัย ดู transcript รายวิชา ดูหมดเลยนะครับ ละเอียดด้วยนะครับ ละเอียดด้วยถ้าเป็นถ้าถ้าเออแต่ผมเนี่ยเคยทำงานในองค์กรมาก่อนเนาะนะครับอองค์กรที่เป็นบริษัทข้ามชาตินะครับ ผมทำงานกับฝรั่งมาก่อนที่มาเป็นอาจารย์นะครับ ก็ใบสมัครดูวุฒิดูวุฒิก่อนนะครับ ดูมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าโหดๆเลยเนี่ย บางที่อ่ะนะครับเขาจะแบ่งเกรดมหาลัยนิดนึง U top คือคือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น sensitive issue อะเนาะแต่เราก็ต้องรับความจริงเนาะนะครับ ว่าเขาดูอ่าว่าเขาดู แต่ว่าแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะ แต่ไม่ทั้งหมดนะนั่นหมายความว่าอ่ะดูเกรด ดูมหาลัยดูอ่าทุกสิ่งดู transcript ดูรายวิชา ดูรายวิชาว่าเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนบ้างแล้วมันเหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นไหมนะครับ เราก็ดูแต่สำหรับเกรดหรือมหาวิทยาลัยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สิ่งสำคัญสูงสุดในการคัดเลือกเข้าทำงาน อาจจะมีอย่างอื่นที่เขามองหามากกว่านะครับ อย่างอย่างอย่างบางที่เนี่ยจบมหาวิทยาลัยกลางๆ ไม่ใช่ U top สิบของโลก อย่างเงี้ยก็ได้รับการจ้างงานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรามีอย่างอื่นที่มันที่มันที่มันสามารถที่มันสามารถมันโอเคกว่า ยกตัวอย่างเช่น เราสัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยเราเปิดใจเปิดรับเปิดกว้าง เราแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าคนที่เรียนเก่งๆหลายคนได้ แบบเนี้ยนะครับ หรือหรือบางทีเนี่ยเราก็สามารถแสดงให้เขาเห็นเลยครับ ว่าเรามีดีเพิ่มเติมในเรื่องในเรื่องอื่นๆอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้จะลดลง นั่นหมายความว่าเขาก็จะพิจารณาจากพวกเกรด พวกมหาลัยลดลงกว่าเดิมเยอะพอสมควรนะครับเขาก็จะบอกว่าอ่ะทุกที่ก็จะเรียนมาคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็น U top หรือ U ไม่ top U University เนาะเป็น U มหาลัย top top อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อก่อนเขาจะดูเยอะมากแต่นี้ไม่ค่อยดูละเดี๋ยวก็เปิดกว้างนะครับ เปิดกว้าง ฉะนั้นเนี่ยอยากให้กำลังใจว่าคนที่สองกว่าๆสองต้นๆแล้วอาจจะไม่ได้มีเกรดเฉลี่ยสูงๆนะครับ เหมือนคนอื่นเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถมีทักษะอื่นๆที่มันที่มันนอกเหนือจากการเรียนนะครับ เช่นเรามีทักษะเป็น growth mindset เรามี mindset ในการมองโลกในแง่ดี เราพร้อมเปิดใจ เราพร้อมพัฒนา เราพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกคน เราเปิดใจเรายอมรับฟังนะครับ เขาเขาก็เลือกนะ แล้วเทรนด์แนวโน้มตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ คนเก่งจะทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ เอช อาร์ ก็ไม่เอานะครับ เอช อาร์ ก็ไม่เอา กลางๆ แต่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรได้ เขาก็เอานะครับ ไม่ใช่คนเก่งเข้าไปแล้วแบบ รู้ไหมครับว่า จุดอ่อนของคนที่เป็นคนเก่งคืออะไร เขาก็จะปิดใจไม่ยอมรับฉันคิดว่าฉันเก่งฉันคิดว่าฉันแน่ฉันคิดว่าฉันแบบต้องเลือกฉันอะไรเงี้ยแล้วฉันก็จะไปบัฟคนอื่นอันเนี้ย เอช อาร์ ก็ไม่เอา อ่ะเก่งกันก็ไปเก่งที่อื่นอะไรแบบเนี้ยก็มีนะครับฉันอยากให้กำลังใจว่าเอ่อถ้าเก่งแล้วนะครับสำหรับคนเก่งนะเกรดเฉลี่ยดีอะไรดีเรามีทักษะทางสังคมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็จะดีมาก นะครับส่วนคนที่อาจจะกลางๆเนาะกลางๆค่อนไปทางอ่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องพัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้นไปไปเพิ่มเติมเรียนรู้นะครับเดี๋ยวนี้เรียนออนไลน์เยอะเนาะเอาใบ certificate นะครับเอาใบนู่นใบนี่ใบนั่นใบประ ใบประกอบหรือประกาศนียบัตรต่างๆเอามาเสริมที่ทำให้เราสามารถที่จะ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้ประกอบไปด้วยนิสัยของเราที่อาจจะ ดีอย่างเงี้ยนะครับมีทักษะทางสังคมสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้งานมากกว่าคนเก่งๆหลายคนนะครับอย่างที่บอกไปเนาะผมบอกว่าคนที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดหรือคนที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้รับการจ้างงานก็ได้เพราะว่าอาจจะดีเกินไปดีเกินกว่าตำแหน่งนี้จะรับหรือ over qualification over qualify ก็มี นะครับ over qualify ก็คือเก่งเกินไป บริษัทอาจจะจ่ายไม่ไหวหรืออาจจะแสดงพฤติกรรมที่มัน บัฟหรืออะไรก็แล้วแต่เขาคือเขามีสิทธิ์เลือกเนาะนะครับเขาก็จะคัดกรองออกไปนะครับคัดกรองออกไปเอาคนที่เหมาะสมที่สุดนะครับอันนี้อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าเราก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับโอเคมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เดี๋ยวผมขอแชร์ฉะนั้นวิดีโอนะครับไปดูลิงก์ได้เลยนะครับวิดีโอนี้ดีมากเป็น เป็น เป็นลักษณะการสัมภาษณ์ที่ไม่ดี เออทำไมไม่เอาทำไมอาจารย์ไม่เอาไม่เอาที่ดีมาหนูจะได้เรียนแบบ เรารู้แล้วแหละว่าที่ดีเป็นยังไง แต่ผมจะเอาที่มันไม่ดีเข้ามาเพื่ออยากให้เราเข้าไปเปิดดู นะครับว่าไม่ดียังไงไปดูเองใช่ไหมนะครับถ้าใครอยากที่จะแบบเอ่อเพิ่มเติมนะครับความรู้ทางด้านทางด้านการสัมภาษณ์งานนะครับก็เข้าไปดูว่าการสัมภาษณ์ที่ไม่ดีเนี่ยเป็นยังไงเขามีการยกเซตสถานการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างสุดโต่งพอสมควรนะครับฉันอยากให้เข้าไปดูเนาะ อ่าโอเคทีนี้ เรามาดูในเรื่องของ คำถามอีกนิดนึงแล้วกันนะครับคำถามอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะเขาบอกว่าคำถามที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือเล่าตัวเรานะครับก็สั้นๆเนาะไม่ได้เยอะมากนะครับสิ่งที่ควรทำก็อย่างที่บอกไปว่าเรียนจบอะไรมาทำอะไรมาต่อนะครับทำอะไรบ้างนะครับที่ไม่ไม่ควรทำก็คือเล่าทุกสิ่งทุกอย่างมีพ่อแม่ยังไงทำอาชีพอะไรมีพี่น้องกี่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีจุดเด่นอะไรเลยก็ไม่เอา นะครับ เอ่อมีอะไรครับทำไมคิดว่าเราเนี่ยเหมาะกับงานนี้ นะครับเหมาะกับงานนี้นะครับ ก็อธิบายให้เขาฟังนะครับ ว่าทำไมเราถึงเหมาะนะครับ กับงานนี้แล้วก็อธิบายไป นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอันที่ไม่ควรทำก็คือตอบคำถามไปสั้นๆว่าที่ผ่านมาสองปีผมเชื่อว่าผมทำได้ ผมจบแล้วผมทำได้แน่นอน อันเนี้ยมันมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเนาะ นะครับ เขาอาจจะถามเราเพิ่มเติมว่าในความคิดของเราแล้วเนี่ยในตำแหน่งเนี้ยเราต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง นะครับ ถ้าไม่รู้อย่าตอบ ถ้าตอบแล้วผิดนั่นคือเราไม่ได้ทำการบ้านมา อย่าตะแบง เรามั่วนะครับ ไม่เอา นะครับฉะนั้นเราต้องทำการบ้านมานะครับทำการทำการบ้านมาสำคัญมากเนาะ ไม่งั้นเขาจะดูว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญอย่างจริงจังกับงานนี้เราก็มั่วนะครับเขาจะรู้เลยว่าเขาจะรู้เขาจะจับโป๊ะเราได้นะครับเขาจะจับโป๊ะเราได้ฉะนั้นข้อจำกัด นะครับ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทบ้าง เห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเราต้องรู้ภาพลักษณ์องค์กรที่มาที่ไปองค์กรเขามีเบื้องหลังเข้ามายังไง อย่างบริษัทหลายบริษัท สาม เอ็ม อย่างเงี้ยรู้จักไหมครับ บริษัท สาม เอ็ม ก็มีเบื้องหลังมาจาก Post-it ทำไม Post-it เกิดขึ้นมาได้ยังไง เกิดขึ้นมาเพราะอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะลิงก์ไปสู่ วัฒนธรรมองค์กรของเขา เนาะอย่าไปตอบแบบว่า พอดีว่าหนูรู้ว่าที่เนี่ยกำลังขาดตำแหน่งนี้อยู่หนูก็เลยมาสมัครงาน ถ้าเกิดบริษัทไม่ขาดก็คงไม่ประกาศใช่ไหมคะอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ไม่เอาเนาะคือรู้แหละคำถามคือคือคือเรารู้แหละว่ามันขาดบริษัทนี้ขาด แล้วเราก็เปิดรับ นะครับ ว่าก็เปิดรับ อย่าไปบอกก็ก็ก็เห็นประกาศ ก็แสดงว่าขาดใช่ไหมหนูก็เลยมานี่ไง อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ไม่เอานะ คือเด็ก รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องตอบแบบนี้ถูกต้อง นะครับ แต่บางครั้งมันคือภาพพจน์นิดนึง นะครับ ทราบมาว่าที่นี่กำลังจะขาดขาดคนอย่างเงี้ยก็เลยมาสมัครนี่ไม่เอา นะครับ ก็บอกไปเลยว่า มีความสนใจเห็นบริษัทเปิดพอดี ก็เลยอยากที่จะหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไป คือเราพูดตรง กับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ โอเคไหมครับ อันนี้เป็นข้อนิดนึงข้อเตือนใจเราพูดตรงกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ อ้อมๆบ้างอ้อมๆบ้าง ผู้ใหญ่บางคนเขารับไม่ได้กับการพูดตรงของเรา นะครับ ผู้ใหญ่บางคนเขารับไม่ได้การพูดตรงของเราฉะนั้นเราก็อ้อมๆไปนิดนึงนะครับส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 ับนิดนึงให้แบบรักษาน้ำใจเขานิดนึงอะไรเงี้ย นะครับ อ่า คำตอบครับคำถามต่อมาอะไรคือจุดมุ่งหมายในระยะยาวในการทำงานของเรา นะครับ ก็บอกไปเลยว่าอนาคตทำยังไงจะทำอะไรอยู่ที่นี่กี่ปีนะครับ แต่อย่าบอกว่าหนูมาสมัครงานที่นี่ก็เพื่อที่จะหนูรอคั่นเวลาไปทำที่อื่นค่ะอย่างเงี้ยไม่เอา นะครับแต่หนูจะออกแล้วเดี๋ยวอีกสักปีนึงเพื่อไปเปลี่ยนงานใหม่นี่ก็ไม่เอานะครับ คุณจะทำที่นี่งานนานเท่าไหร่นะครับอ๋อหนูก็มาทำงานที่นี่สักปีนึงหนูก็ไปเรียนต่อแล้วค่ะแล้วก็หนูก็จะไปช่วยงานที่บ้านอันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกัน นะครับก็อันนี้พูดตรงพูดตรงว่าตอนนี้หนูจะทำงานสองปีหนูจะไปเรียนต่อหนูจะไปช่วยธุรกิจที่บ้าน อย่างเงี้ยไม่เอานะครับอันนี้ขอร้องว่าจะตอบแบบนี้ เอช อาร์ ก็จะแบบ อ้าวอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็ไม่ได้แบบอยากจริงจังกับงานนี้นะครับเขาอยากได้คนจริงจังจริงใจเนาะ ก็มุ่งประเด็นเลยว่ามุ่งประเด็นไปที่ความทุ่มเทของตัวเองความท้าทายของงานนะครับและอยู่กับองค์กร เนาะจุดอ่อนของเราอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ เป็นคนทำงานหนักไม่เสร็จไม่กลับเห็นไหมฟังดูดีแต่มันกำลังทำลายตัวเรานะเพราะว่าในสมัยนี้เขาจะชอบคำว่า work life balance เนาะคุณภาพชีวิต สำคัญนะครับ ทำไมเราออกจากที่เก่าอันนี้เป็นประเด็นแบบอันนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้ทำงานจริงเนาะเราเราเพิ่งเรียนจบนะครับแต่สำหรับคนที่เขาเปลี่ยนงาน นะครับอาจจะทำงานหรือเปลี่ยนที่ทำงานเนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามที่ท็อปฮิตเลยว่าเราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำงานเก่า มากแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูแย่ เนาะ รวมทั้งคำถามที่เก้าก็คือว่าอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบในที่ทำงานเก่าอันเนี้ยเขาจะดูว่าเราไม่พอใจอะไรหรือเปล่าในที่ทำงานเก่าฉะนั้นถ้าเรานินทาที่ทำงานเก่าให้ที่ทำงานใหม่ฟังอย่างเงี้ยก็เขาก็จะ assume ได้ว่า คุณก็จะเอาองค์กรเขาเนี่ยไปนินทาต่อได้เช่นกันอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เอานะครับ อะไรคือสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตอ่าเล่าให้ฟังหน่อยสิในช่วงภูมิใจมาระหว่างการเรียนเป็นยังไง อย่างเงี้ย นะครับมีความภูมิใจอะไรบ้างเห็นไหมครับอันเนี้ย เป็นโอกาสที่ทำให้คนเกรดเฉลี่ยไม่ได้สูงมาก พูดในสิ่งที่ ในสิ่งที่ ตัวเองคิด นะครับก็บอกเลยถึงหนูเกรดเฉลี่ยหนูอาจจะไม่ได้สูงมากเท่ากับคนอื่นแต่หนูก็มีความพยายามในการอะไรว่ากันไป นะครับ